กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พ่อเทืองกะ จะเดินทางมาที่วัดแก้งเมืองครับ แต่ว่าที่วัดหลวง พ่อเพิ่นว่าจะไหลน้ำตาเทียนให้พ่อเทืองครับท่านผู้ชม ปรากฏว่าบ่ได้ไหลอยู่ที่วัดแก้งเมืองครับ จะเป็นอีกวัดหนึ่งครับท่านผู้ชม ซึ่งวัดนี้จะเป็นป่าหนาทึบกว่าวัดแก้งเมืองครับผม สมว่าวัดป่าอีหลีครับท่านผู้ชมหนาตึบเลยครับท่านผู้ชม ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆครับ ซึ่ง หลวงพ่อเพิ่นก็บอกว่าเป็นผีปราสาทเก่าครับท่านผู้ชม ครับหลวงพ่อเพิ่นก็ตั้งบรำพิธีเพิ่นเตรียมจะไหลน้ำตาเทียนครับ เดี๋ยวพ่อเทืองจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง นี่ครับท่านผู้ชม จะเป็นตรงจุดนี้คล้ายๆเป็นกุฏิเก่ามั้งครับท่านผู้ชม เป็นกุฏิเก่าครับ บริเวณเป็นกุฏิเก่า แต่ว่าตามพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าเที่ยงเพิ่นบอกว่าเป็น ผีปราสาทครับผมผีปราสาทเก่าก่อนจะมาเป็นวัดครับ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นวันพระ8 ค่ำครับผมท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมเห็นบ่ครับต้นใหญ่ๆนี่ครับ เป็นต้นไม้บักย้ายครับเบื้องด้านบนครับท่านผู้ชม เบิ่งครับ เบิ่งมีแต่ป่าครับท่านผู้ชม ยุ่งกระหลายครับ นี่ครับเรียบร้อยเล่ม ย่างเข้ามาครับ อุ้ยยุ่งหลายครับ ต้นไม้นี่ต้นใหญ่ๆครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เดินทางมากับ เห่งลุงเรื่องหาเก่าครับ คือเก่าครับผม นี่ครับท่านผู้ชมเบิ่ง
มันก็เป็นเก่าอยู่นะ มันเก่าให้สามหนึ่งสามเก่าอยู่ได้เลย มันเป็นสามอยู่3 6 9เหลือสามตัวได้เลยเอาเอง เฮ็ดอีกแล้วพ่อ ทั้งวัน 3 วัน 3 6 9 ไม่เลย ตัวได้ทำไม ตัว3 6 9 มันเป็น3 6 9เลย มันก็6 6 9มันก็3 6 3 กับ6 9นี่ เอา
นี่ครับท่านผู้ชม ของพ่อเพิ่นกระไลให้เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมตาม ที่ได้บอกไว้นะครับ ซึ่งตัวแรกนี่ตามสายตาบ่ว่าจะเป็น พ่อเที่ยงหรือว่าจะเป็นหลวงพ่อเพิ่นก็บอกว่าเป็นเลข6ครับ ตัวที่สองนี่ เป็นเลข9ครับผมท่านผู้ชม หลวงพ่อเพิ่นบอกว่าเป็นเลข9ส่วนตัวที่สามเป็นเลข3ครับ จะเป็น693นี่สินะครับท่านผู้ชม
เป็น663ก็ได้
จะเป็น663นี่สินะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเลข9กับเลข6ก็ตัวเดียวกันครับ แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ นี่คือเลขไหลน้ำตาเทียนครับอยู่ที่ เป็นผีปราสาทเก่านะครับท่านผู้ชมเป็นปราสาทเก่า
เป็นของจีนเนี่ยมันไม่เห็น
ซึ่งภายหลังมาเพิ่นไปห้างแล้วเพิ่นก็เอามา สร้างเป็นวัดป่าครับ
วัดตรงนี้ เอาไปทำมาแล้ว
ชัดเจนบ่ครับท่านผู้ชม
เชื่อคนนี้ต้องให้วุฒิเรื่องบัญชีปอบอันนี้ คุณเห็น กันแล้ว
<laughs> ครับท่านผู้ชม จุดตรงใกล้ๆกันกับที่หลวงพ่อเพิ่นไหลน้ำตาเทียนเนี่ยเพิ่นก็จะมีกุฏเก่าครับท่านผู้ชม ซึ่งอยู่ข้างบนจะมีโพ่นปวกเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชม บน กุฏิเก่าครับท่านผู้ชม เพื่อเราจะเห็นโชคเห็นลาภอีกจะเป็นตัวเดียวกันหรือบ่หรือ จังไดล่ะครับเดี๋ยวพาไปหาโชคหาลาภอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่ครับ
มาใกล้ๆนี่ที่ต้อง0 5
อ๋อนี่ครับเป็นทางยางทางนี้ ก็ไปได้ครับทางนี้ นี่ครับ ขออนุญาตบัดค่ำเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ่ย นี่ครับ
โอ้บ่มีคนอยู่มา3 ปีแล้วนะครับ อ๋อหลวงพ่อที่มาอยู่นี่บ่ครับ
ภาวนาที่คือหรอก
ครับ จ้างผมคืนละ30,000ผมก็บ่มาครับ
นี่ครับจะเป็นกุฏิหลังน้อยๆ
คืนละ30,000ผมบ่มาคืนละ70,000ก็บ่มา
นี่ครับท่านผู้ชม ได้ยินบ่ครับ ตามที่หลวงปู่เพิ่นบอกอยู่ตรงจุดนี้ครับท่านผู้ชมจะเป็น150ครับ อันนี้จะเป็นวัดป่าหยังเกาะ
มหาวัด
หลวงปู่อ๋อวัดป่ามหาวันบ่ครับ
เป็นโขกเป็นประสาทเขาเป็นสุสานเก่า
อ๋อ ครับเป็นวัดป่ามหาวันอยู่ใกล้ๆกันครับกับวัดแก้งเมืองครับบ่ไกลกันครับ
เพิ่นอยู่กับคนนั่นล่ะวัดนี้
ใช้โต๊ะข้างบนก่อนหลวงพ่อ
มันก็เป็น565นั่นล่ะ หานั่นเรื่อง6อยู่ซ้ายมือเห็นบ่ที่หานั่น
ครับผม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ส่องเบิ่งเอาเองเด้อครับสูงครับ พอเที่ยงก็ได้ยืดข้อเอา ยืดข้อเว้ากับท่านผู้ชมครับสุดปลายมือแล้วครับ ข้างบน หลวงพ่อเพิ่นว่าเห็นเป็นตัวหยังก็ครับหลวงพ่อ
565
565ครับท่านผู้ชมข้างบน ส่วนด้านล่างนี่ครับ หลวงพ่อเพิ่นว่าเห็นเป็น150ครับมันจะมีอยู่2จุดครับท่านผู้ชม นี่ครับ
เป็นอยากให้โชคสวัสดิ์
เดี๋ยวลองพอเที่ยงซูมเบิ่งไกลๆมันก่อนนะ ว่าท่านยืด นี่ครับท่านผู้ชมตรงจุดนี้ครับเพิ่น หลวงพ่อเพิ่นมาเห็นเป็น150ครับ โอ้ยถือกระยากครับมันจะสูงแห้งท่านผู้ชมเลย ส่วนด้านบนนั่นครับด้านบนอีกจุดหนึ่งครับท่านผู้ชม อยู่ข้างบนเทิง
มือที่ออกแห้งได้เลย
150ก็คือ565ตามที่หลวงพ่อเพิ่นเห็นครับท่านผู้ชม
มือออกเนี่ยมือเศร้าก็ได้
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ
ได้ทุกเวลาได้ทุกเวลา
เพราะว่ามันเป็นความเชื่อของแต่ละคนครับ
มือที่ออกก็ยังได้ เนี่ยมือเศร้าวันที่26แห้งครับมัน แม่เลขมาขายซื้อเลยแม่เลขมาขายเลยไปอยู่พวก
150 565
แม่เลขมาทำเลยผู้ที่ซื้อผมมาเอาเลยมันต้องซื้อพร้อม
ก็อยู่บ่ไกลกันครับท่านผู้ชมครับจุดที่ไหลน้ำตาเทียนครับท่านผู้ชม แต่ว่าท่านผู้ชมท่านใดที่มองเห็น แตกต่างจากพระเทืองเห็น หรือว่าหลวงพ่อเห็นก็อย่าลืมเด้อครับอย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอก ท่านผู้ชมท่านอื่นนะครับเพื่อจะมีโชคมีดวงไปนำกันครับผม ครับผมสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนี้รวยกันสุขสุขคนเด้อครับ
เดี๋ยววันที่ 15ที่โทรไปบอกอีก
เป็นบริเวณวัดครับผม ซึ่งจะบ่ได้กลับออกไปทางเก่าครับจะมาอีกด้านหนึ่งครับ มาด้านนี้ก็ได้ งานสะดวกสบายตัวด้านนี้ ครับ ต้นไม้ต้นไหล ส่วนมากจะเป็นต้นเปื่อยครับอ๋อ นี่ครับ เล่นปลา นี่ครับขอนเปื่อย ขอนไม้เปื่อยครับ โอ้กุดมันจะออกไปทางนี้ครับผม หลายครับต้นไม้กอไผ่ก็ยังก็มีแต่กอใหญ่ๆครับ เป็นทางยางกับกุฏของหลวงพ่อเจ้าอาวาส นี่ครับอย่างนี้ก็จะเป็นกุฏเก่ามั้งครับนี่ เนี่ยมันเป็นป่าช้าเก่าเนาะครับท่านผู้ชม